สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นล่างระยะหวังผล ประจำงวดที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะวางสูตรเด่นล่างนะคะ เอ่อ วางสองสูตรตัวเลขนะ มีการบวกหนึ่งนะคะ เหมือนกันทั้งสองสูตรแล้ว แล้วก็มีการบวกเลขคงที่นะคะ ในสูตรที่หนึ่งเราจะบวกไปด้วยเลขสามนะคะ ส่วนสูตรที่สองนะคะ เราก็จะบวกที่เลขสี่ วิธีการคำนวณก็ทำดังต่อไปนี้นะคะ ใช้หมื่นบวกพันบวกสามคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่ง สูตรที่สอง สิบบนคูณด้วยสามบวกสี่คงที่มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่ง ทำแบบนี้ทุกงวดนะคะ มาดูทางของตัวเลขด้วยกันนะคะ อาจารย์จะเริ่มนะคะ ทำตั้งแต่งวดที่ งวดแรกเลยนะ งวดที่หนึ่ง งวดที่ออกห้าสี่นะคะ มาคำนวณไปด้วยกันเลยเนาะ สูตรก็ค่อนข้างง่ายนะคะ เราก็ลองมาจัดการบวกเลยเนาะ ตั้งแต่งวดที่ออกห้าสี่ เดี๋ยวอาจารย์เปิดก่อนนะ ห้าสี่ตรงไหน อ่ะ อยู่ตรงนี้นะ ห้าสี่ แล้วเราก็จะย้อนไปหนึ่งงวด ใช้งวดที่ออกสามเจ็ดเจ็ดกับห้าศูนย์มาเป็นตัวคำนวณสูตร เดี๋ยวใช้ตรงจุดไหนบ้างอาจารย์จะ อ่า ดูให้นะ หมื่นเลขสี่ แล้วก็พันนะคะ พันก็คือแนวทางของเลขเจ็ด แล้วเราก็บวกสามคงที่ เราก็บวกกันเลย เป็นสิบนะ เป็นสิบสี่นะ ได้สี่บวกหนึ่งเป็นห้า สิบบนเจ็ด เจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ด หนึ่งกับสี่คงที่บวกกันเป็นห้า ห้า อันนี้ก็เหมือนกัน เดินไปแค่หนึ่งแต้ม ผลออกนะคะ ออกมาที่ห้าสี่ เลขที่ออกห้าสี่ ดูวิธีการแนวทางของเด่นนะคะ สูตรที่หนึ่งมาสองตัวเลยห้าสี่ สูตรที่สองมาที่เลขห้า ทั้งสองสูตรนี้นะคะ เข้านะคะ มาที่ห้าสี่แบบนี้ อาจารย์ขอเปลี่ยนปากกานะ อ่ะ อันนี้ก็เข้านะ นี่ก็เข้า โอเค ต่อมาเราก็มาดูงวดที่สอง ถ้ามันมีตัวชนนะบางทีมันก็มาที่ตัวชนนะแต่ถ้ามันถ้าแต่ถ้ามันไม่ชนก็ง่ายเข้านะคะก็จับไขว้เลยได้สี่ชุดคำนวณต่อสูตรที่สองงวดที่ออกห้าสี่ หมื่นหนึ่งพันแปด สามคงที่ แปดกับสามเป็นเท่าไหร่สิบเอ็ดหนึ่งกับหนึ่งก็เป็นสองได้สองบวกหนึ่งเป็นสามสูตรที่หนึ่งได้สองกับสามสูตรที่สองสิบบนเก้าสามเป็นยี่สิบเจ็ดเจ็ดกับสี่ก็เป็นสิบเอ็ดหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสองได้หนึ่งกับสองผลออกนะสามสอง อ่ะดูนะสูตรที่หนึ่งได้สองตัวเลยสองสามนะสูตรที่สองได้ที่เลขสองอ่ะ แบบนี้ ค่ะ อันนี้งวดที่สองทั้งสองสูตรนะจะ มีตัวเด่นอยู่หนึ่งตัวหรือสองตัวนะคะในงวดที่ออกแต่ละงวดต่อมานะคะงวดที่สาม งวดที่ออกสามสอง หมื่นห้า พันเจ็ด สามคงที่ บวกกันห้าเจ็ดสามก็เป็นสิบห้า ได้ห้าบวกหนึ่งเป็นหก ได้ห้ากับหกในสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสิบบนหกสามเป็นสิบแปดแปดกับสี่ก็เป็นสิบสองสองแล้วบวกหนึ่งเหมือนกันนะสองบวกหนึ่งเป็นสามออกมาที่สาม อ่าสามอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็หก อ่า สองสูตรนี้อ่ะมีเลข สูตรละหนึ่งตัวนะสาม สูตรที่หนึ่งก็เข้าสูตรที่สองก็เข้าแบบนี้นะคะ สามหก อาจารย์ทำให้ดูแบบง่ายๆที่สุดแล้วนะเนี่ยนะเผื่อใครชอบแนวทางแบบนี้นะคะเราเรียนหนักๆแล้วก็เรามาเรียนเบาๆสมองไปให้ด้วยนะคะ ตามนี้หนักบ้างเบาบ้างนะคะ แบบชิวๆนะแต่ขอให้เดินเนาะสูตรไหนก็ได้แล้วแต่คนชอบ ต่อมานะคะหมื่นหก พันเก้าแล้วก็สามคงที่ หกกับสามก็เป็นเก้า เก้ากับเก้าก็เป็นสิบแปดนะได้เลขแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าได้แปดกับเก้าในสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองสิบบนแปด สาม ยี่สิบสี่แล้วก็บวกกับสี่คงที่ก็เป็นแปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้าอันนี้ชนกันทั้งสองตัวเลยนะแปด เก้ากับแปดเอ่อแปด เก้ากับแปด เก้าออกแปด ห้านะอ้าวได้หนึ่งได้หนึ่งตัวนะคะท่านผู้ชมแต่ว่ามันเป็นตัวชนถ้าเราเทียบดูที่สูตรถือว่าไม่หลุดนะไม่หลุด เข้านะอ่า เข้าที่เลขแปดนะ นี่เอาก็ได้มาอ่าหนึ่งตัว อ่าถ้าใครจับแบบไขว้นะแปด แปด แปด เก้า เก้า แปด เก้า เก้าก็จะไม่ถูกนะแบบนี้ แต่ว่าถ้าถามว่าสูตรหลุดไหมสูตรยังไม่หลุดนะคะเพราะว่ามันเป็นแค่สูตรสูตรเด่นนะไม่ได้ปักหลักอะไรนะคะ ต่อมานะมันมีเลขแค่สองตัวนะเห็นมันเข้าดีก็เลยทำให้ดูนะ ต่อมา สาม หก แปด ห้าแล้วใช่ไหมเราก็มาดูหมื่น หก หกแล้วก็พันก็หกเหมือนกันแล้วอย่าลืมสามคงที่ หกหกเป็นสิบสอง สองก็สามก็เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งก็เป็นหก ต่อมาหลักสิบบนสอง สามเป็นหก กับสี่คงที่ก็เป็นสิบ ศูนย์แล้วก็บวกหนึ่งเหมือนเดิม ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะออกมาที่ ศูนย์หกนี่กรณีอย่างนี้ดีนะคะอันนี้ได้ศูนย์อันนี้ได้หก จับไขว้คู่กันมันจะได้สี่คู่นะ อ่าสูตรที่หนึ่งก็เข้าหกสูตรที่สองก็เข้าที่ศูนย์แบบนี้เลยถึงออกมาที่ศูนย์หก อันนี้เราชอบตัวไหนก็ แค่กลับตัวนะคะกลับตัวนะเห็นไหมคะ นี่ถือว่าเด่นทั้งหมดสองสูตรที่ยังเดินอยู่อาจารย์จะคำนวณเดี๋ยวลดหน้าจอตรงนี้นิดนึงก่อน แคปช่วงนี้ไปก่อน อ่ะประมาณนี้นะ อ่ะคร่าวๆแคปแล้วเดี๋ยวอาจารย์ขอเบิ้ลขึ้นก่อนจะเปิดหน้าใหม่ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะ เปิดไปคำนวณต่องวดที่หกนะ งวดที่หกก็คืองวดที่แล้ว ต้องทำเหมือนเดิมนะ ทำเหมือนเดิมวันที่หนึ่งมิถุนาใช่ไหมมันจะใช้หมื่นบวกพันคูณบวกพันแล้วก็บวกสามคงที่สิบบนคูณด้วยสามแล้วบวกสี่คงที่ทุกอย่างเดินไปแบบบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะ คำนวณต่อเป็นงวดที่หก งวดที่หกเอ่อศูนย์หกเนาะ ศูนย์หกเราก็ดูหมื่นนะเลขหนึ่ง พันอะไรล่ะพันเลขสาม แล้วก็สามคงที่ ทำการบวกกันสาม สามเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดได้เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะได้เจ็ดกับแปดนะงวดที่อาจารย์ก็บอกให้ไปนะในโค้งสุดท้ายก็บอกนะสำหรับสูตรนี้ แบบนี้เลยนะคะได้เจ็ดกับแปด อาจารย์ก็เน้นไปที่แปด เพราะปกตินี่ ดูดูแล้วมันมาด้วยกันถึงสองงวดมันก็มาด้วยกันได้นะที่อาจารย์เคยบอกไปนะแปดเจ็ดก็ได้หรือว่าใครจะเอาแปดหกถ้าแปดเจ็ดแต้มมันแต้มชนมันไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดแปดหกเนี่ยมันได้แต้ม สี่นะ มีอยู่สองชุดเองแปดหกแปดเจ็ดแล้วถ้างั้นก็สำรองเป็นพวกสี่ศูนย์อะไรก็ว่าไปนะถ้าเกิดสูตรหลุดใช่ไหมอันนี้มันไม่หลุดนะเราตามต่อเลยเนาะ เออ อันนี้อะไรเจ็ดกับแปดใช่ไหมต่อมานะสิบบนแปด แปดกับสามเป็นยี่สิบสี่ สี่กับสี่ก็เป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าได้แปดกับเก้านะเนี่ยออกมาที่แปด เจ็ด ใช่ไหม แปดเจ็ดนะ นี่เข้าสองตัวเลย เนี่ย เดินดีขนาดนี้แล้วไม่ทำให้ดูก็ไม่ได้เนาะบางทีอาจารย์ก็ไปเขียนแอบไว้ตรงนู้นตรงนี้นะ ในแต่ละสูตรที่นั่นไว้เขียนด้วยดินสอนะถ้า เอฟ ซี สังเกตก็จะเจอนะอันนี้อาจารย์ทำให้เป็นหนึ่งคลิปเลยจะได้ไม่ลืมไงนะตามนี้ก็คือแปดเจ็ดเนาะ แปดเจ็ดแปดเจ็ดโอเคนะ ทีนี้เรามาดูงวดที่เราจะใช้นะงวดงวดที่เจ็ด คลิปนี้เบาๆสมองนะ ก็ทำเหมือนเดิมอาจารย์เปิดมาหน้าที่ออกสามศูนย์เก้าข้างล่างออกแปดเจ็ดมาดูหลักหมื่นเลยเลขห้า พันเลขหนึ่งแล้วก็สามคงที่ เราทำการบวกกันห้าหนึ่งหกกับสามเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์เก้ากับศูนย์นะ เดี๋ยวอาจารย์ดูนิดนึงเนาะอันนี้มันบังคับเลยนะคะถ้าเกิดว่ามันเป็นตามนั้นจริงๆเนาะ เออตัว ตัวไม่มาใช่ไหม double no นะ no นะ เท่ากับศูนย์นะถ้าระยะยาว เมื่อที่แล้วจระเข้ฟาดหางหลุดนะคะหลุดนะจระเข้แต่ดับขาดล่างไม่หลุดนะ อ่ะศูนย์นะ ศูนย์ ศูนย์ก็คือตัวนี้เนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือหนึ่งหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งอ่ะถ้าถ้าเดินนะก็คือเลขเก้า เพราะถ้าเกิดศูนย์ไม่มาจริงฮะ ต่อมาเราก็มา คำนวณตรงนี้นะสิบบนสามศูนย์เก้าก็เอาศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์อยู่แล้วนะแล้วก็บวกกับสี่ สี่ศูนย์กับสี่ก็ได้สี่แล้วเราก็อย่าลืมบวกหนึ่ง เป็นห้า เพราะฉะนั้นสี่กับห้าอ้าวถ้าตัวเด่นตัวดังๆก็น่าจะเป็นแนวทางของเลขสี่เนาะ อ่าเป็นตัวนี้ เป็นเก้าแล้วก็เป็นสี่ตัวนี้อ่ะที่สวยนะ เดี๋ยวเราก็จะจับให้เลยเนาะจับเป็นสี่ชุดนะ อันนี้คือการชอบส่วนตัวนะ บางครั้งในครบมันก็ไม่มีนะสูตรเนี้ย มันจะมาที่สูตรนี้ก็คือถูกเลยแต่ถ้ามันมาในครบล่างแบบแบบชุดลายเซ็นหกตัวนะหรือว่าจะเป็นครบล่างชุดเออเขาเรียกอะไร ชุดหวังผลชุดยอดฮิตก็โอ้ต้องตามดูต่อไปเนาะจะเป็นสูตรไหนจะมาที่สูตรไหน เราก็จะรอผลนะตรงนี้ ออกอะไรนะ วันที่หนึ่งนะคะมิถุนายน ฝากช่องนิดนึง Me De Channel มีอาจารย์นั่งทำงานอยู่ตรงนี้นะคะด้วย ด้วยความเออก็ตั้งใจอะเนาะ ก็ทำเต็มที่แหละ ก็ยากอยู่นะสำหรับการเสี่ยงโชค เอาพอขำๆถ้าอยากรวยก็ต้องทำมาหากินก็มีอยู่แค่นี้ นะคะทีนี้เราก็จับเลยอันนี้เลขไม่เหมือนกันถือว่าโชคดีนะคะเลขไม่เหมือนกันสำหรับงวดนี้ก็จะมีเก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สี่ แล้วก็ศูนย์ห้าถ้าเราจะใช้แต้มระยะยาวนะคะ เอฟ ซี เอ่อระยะทั้งหมดสามสิบสี่งวดยังไม่หลุดเลยอาจจะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้อาจารย์พูดหลายครั้งแล้วนะ ถ้าเกิดมัน มันหลุดเราจะเสียสิทธิ์นะ อันนี้อาจารย์เอาอันที่ยังไม่หลุดให้นะคะ สามสิบสี่งวดนะนี้หน้าที่สองนะอันนี้มีสองสูตรนะเวลากระจับกระทบกันอาจารย์สอนไปแล้วนะอยู่ อี พี ต้นๆเลยใครอยากดูแต้มก็ไปดูนะไม่ต้องใช้ก็ได้ใช้ก็ได้นะคะก็คือ อี พี ที่สี่นะ จะชนจะชนแค่ตรงนี้แหละสองสี่ห้า สองสี่ห้านะแต่ว่าอาจารย์จะเขียนให้หมดนี่เลยเอาใช้สูตรนี้เป็นหลักแล้วกันเพราะอันนี้มันเดินยาวกว่าสูตรนั้นมันยังเดินไม่ยาวเท่าไหร่นะคะอันนี้เดินยาวแล้วสูตรค่อนข้างมาตรฐานถาวรกว่าเนื่องจากว่าสูตรมันค่อนข้างยากนะ อันนี้เราก็ดูแต้มนะมันจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหม แล้วก็ตัว number no ไม่มาสำหรับงวดนี้ก็คือเลขศูนย์นะถ้าเป็นอันนี้เขาเขาเรียกระยะยาวนะดับล่างระยะยาว อาจารย์ก็คิดว่าเลขศูนย์ตัวเนี้ยไม่น่าจะอยู่ล่างนะถ้ามาน่าอยู่บนนะ งวดนี้บนเลขศูนย์สวยนะ ดับล่าง ระยะยาว ดับล่างมันมีอยู่หลายสูตรนะมันมีเช่นดับขาดล่างดับจระเข้ฟาดหางแล้วก็ดับสายแข็งอยู่ที่ใครจะตามสูตรไหนอ้าวไอ้จระเข้ฟาดหางงวดที่แล้วนะหลุดนะอาจารย์ยังให้ฟันไปเลขแปดเลยจระเข้ฟาดหางเนี่ยคือเลขแปดละแล้วก็ดับขาดล่างก็แนวทางของเลขหกนะ อ่า ดับขาดล่างเนี่ยเอาอยู่แต่ไอ้จระเข้เนี่ยหลุดนะ อ่าเพราะฉะนั้นเราเราก็เน้นไปที่เลขศูนย์ตัวเดียวแล้วกันศูนย์ก็คือตรงนี้แหละใช่ไหมเลขศูนย์นี่ก็เหลือเก้า นี้เราก็จับเก้าสี่เก้าห้านะเอาหมดนี่เลย อ่าแล้วก็เก้า เก้าสี่เก้าห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าแล้วอาจารย์จะเขียนแนวทางของแต้มให้นะคะถ้าเก้าสี่เนาะ เก้าสี่เป็นสิบสามนะเขียนไปข้างบนด้วยกันยอดเลขสามนี่ก็คือตัวนี้นะ สามโอเค เก้าสี่แต้มสามนะ อ้าว มันไม่ใช่แต้มชนนะถ้าเผื่อสูตรนั้นหลุดอันนี้ก็มาได้ บอกแล้วไงเออตัวนี้แหละอาจารย์คิดว่าเป็นตัวดังเลยสำหรับงวดนี้ ดังเนื่องจากอะไรอาจารย์บอกให้เลยก็เด่นล่างระยะยาวไงมีสี่กับเจ็ดมาตัวหนึ่งนะสี่กับเจ็ดนะมาตัวหนึ่ง อ่าระยะยาวก็หลายงวดอยู่ ทำไปทำมาก็เคยน่าจะเคยบอกไปแล้วล่ะเนาะ ก็จะเป็นงวดที่แล้วแปดกับแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะออกแปดเจ็ดนะ อันนี้ก็สี่กับเจ็ดนะนี่แหละตัวนี้แหละ ต่อไปเก้าห้าอ้าวสี่อาจมาหรืออาจไม่มาหรืออะไรก็ไม่รู้นะแล้วแต่เราก็มาดูตัวที่สอง เก้าห้าเป็นสิบสี่นะ เอฟ สี่ บวกกันเราได้สี่ก็ได้อยู่นะแต้มนี่แต้มตรงนี้เป็นแต้มชนด้วย อ่าเผื่อใครชอบ ใครชอบเล่นไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลขดังๆเด็ดๆบางทีก็มาบางทีก็ไม่มาใช่ไหม อ่าอาจจะเปลี่ยนแนวเปลี่ยนสายเปลี่ยนทางไม่มาตามสูตรเก่าๆอาจจะโยกไปอย่างอื่นเลยก็ได้เพราะว่าสัญจรอย่าลืมต่อไปศูนย์สี่นะแต้มสี่ สี่สองอันแล้วเนี่ย ศูนย์สี่ก็สี่เหมือนกัน ก็ได้อยู่นะ อ้าวสี่ตัวนี้ได้หมดเลย อยู่ที่ความชอบถ้าเกิดดับเอาอยู่ก็สองตัวนี้สวย แล้วก็ศูนย์ห้า แต้มห้า แต้มห้านะ โอเค ได้แต้มหมดเลย อ่ะ ยกเว้นแต้มชนนะ แต้มชนเดี๋ยวอาจารย์จะวงกลมไว้นะ มันจะมีแต้มสองสี่ห้านะ แต้มชน แต้มสอง แต้มสี่ แล้วก็แต้มห้า อันนี้คือแต้มชนนะ อันนี้คือที่เราคำนวณมาเนี่ย แล้วมันได้แบบนี้ ก็มีแต้มหมดทุกตัวเลย อ่า ถ้าเอ่อ number no เนี่ยศูนย์เอาอยู่จริงนะ มันก็จะสวยอยู่เก้าสี่อ่ะ ถ้าเป็นใครชอบแนวทางแบบนี้ก็เอาเนี่ยเก้าสี่ เก้าห้า ห้ามันก็จะมีอยู่ในในพวกดับนะ สี่ก็ก็อยู่ในดับนะ อยู่ในดับครบล่างระยะยาวๆนะ ห้าก็เหมือนกันแต่ว่าสูตรอาอาจมีเข้ามีหลุดก็ถ้าเป็นลักษณะของสูตรนี้ก็เลือกไว้แค่สองชุดนี้ ใครชอบนะ ก็อยู่ประมาณนี้นะ หรือจะเอาแค่ชุดนี้ชุดเดียวก็ได้ เพราะว่าแนวทางของเด่นล่างระยะยาวมันเป็นเลขคู่นะ หกแปดศูนย์สี่ มันก็ยังมีเลขสี่อยู่นะ ถ้าศูนย์ไม่เอาก็เหลือหกแปดสี่แบบนี้ โอ้โห มีวิธีการหลากหลายนะ อ้าว ดวงใครดวงมันนะ ชอบก็จัดไปเลย ไม่ชอบก็ดูคลิปอื่นๆต่อไปนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนี้นะคะ อาจารย์จะวาง ยี่สิบห้า ชุดตรงตามคำขอของ เอฟ ซี ใครเห็นด้วยคอมเมนต์เข้ามาเลยนะคะ หลักสิบห้าตัวหลักหน่วยห้าตัวระยะยาวเนาะ อาจารย์จำไม่ได้นะความยาวมันน่าจะเท่าไหร่เดี๋ยวดู น่าจะสักเอ่อสามสิบหก สามสิบเจ็ดงวดอะนะ ยังไม่หลุดเลยนะ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดงวดเนาะ เดี๋ยวอาจารย์คัดให้ไปสักนิดหน่อย พอสักสิบกว่างวดให้เป็นให้ดูเป็นทางเลขเท่านั้นนะคะ ทำเหมือนเดิมแล้วกัน งวดที่แล้ววางแค่ไหน งวดนี้ก็วางแค่นั้น แต่จะเดี๋ยวจะสไลด์ต้นสังกัดให้ชมด้วยนะคะ อ้าว ตามนี้เลยเนาะ อ่ะ เชียร์สู้ๆนะคะ เราจะเอ่อสู้ไปด้วยกันนะคะ เอฟ ซี คลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ